ตามอย่างสูงยิ่งนะครับ เพื่อนๆครับเมื่อสักครู่นี้ผมจับประเด็นได้สองส่วนส่วนหนึ่งก็คือเราไม่ได้แข่งขันเฉพาะสิบประเทศนะใช่ไหมครับทั้งสองท่านครับ แต่ตอนนี้เนี่ยถ้าหากรวมบวกหกเข้าไปเป็นเรื่องใหญ่ สิบประเทศเราเนี่ยก็คือไม่ว่าจะเป็นไทยพม่าบรูจนถึงบรูไนอินโดนีเซียฟิลิปปินส์มาเลเซียนะครับเวียดนามต่างๆเหล่านี้คือในภูมิภาคเราเนี่ยสิบประเทศเนี่ยมีไทยเป็นสมาชิกนะครับแต่ที่ผมบอกว่าบวกหกหมายความว่าณขณะนี้เองจังหวัดตากหรือที่เรานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะเชื่อมกับภูมิภาคส่วนหนึ่งนั่นคืออินเดียมีประชากรไม่น้อยกว่าจีนนะฮะจีนเราประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าล้านนะครับอินเดียนี่ตกแล้วประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าล้านไม่เกินปี สองพันยี่สิบฮะอินเดียแซงหน้านะครับเนื่องจากไม่มีการจำกัดเรื่องของการมีบุตรนะครับแล้วจีนนั้นคือบุตรคนเดียวนี่คือประเด็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากนะครับยังไม่พอนะครับจะต้องมี กลุ่มประเทศบางกลุ่มเข้ามาร่วมนั่นคือญี่ปุ่นมีเกาหลีใต้มีออสเตรเลียมีนิวซีแลนด์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเรื่องพวกนี้เนี่ยถ้าหากภูมิภาคนี้เนี่ยนะฮะรวมไทยเข้าไปภายในปี สองพันสี่สิบ ประเทศไทยเราเนี่ยหรือโลกเราทั้งหมดจะมีประชากรตกแล้ว หนึ่งหมื่น ล้านคน แล้วครึ่งโลกเนี่ยจะอยู่ในภูมิภาคประเทศไทยทั้งหมดเลยนะครับอันนี้คือเรื่องที่น่ากลัวที่สุดโดยที่หลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับก็เลยต้องขอบพระคุณทั้งสองท่านที่แบ่งปันเอาละครับผมเชื่อนะครับทั้งเรื่องของหอการค้าเรื่องของสภาอุตสาหกรรมโดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสังคมบางส่วนเมื่อสักครู่นี้เราคุยเรื่องแรงงานนะครับยังไม่คุยเรื่องวัฒนธรรมด้วยแต่เรามีเรื่องความมั่นคงที่น่าจะต้องทราบ ว่าการคาบเกี่ยวระหว่างประเทศต่อประเทศการเปิดประเทศเนี่ยมันจะมีปัญหาไหมกับเรื่องความมั่นคงการหลั่งไหลแรงงานเข้ามามากมายขนาดนี้นะครับอย่างที่เมื่อสักครู่นี้ทางพี่อำนาจพูดถึงเนี่ยไม่มีการจดทะเบียนที่ถูกต้องมากมายนักนะครับถูกต้องก็คือประมาณ สี่ห้าหมื่นคนแต่ตอนนี้แรงงานนอกระบบในไทยเราตกแล้วประมาณหกล้านคนนะฮะหกล้านคนนะครับเลยต้องกราบเรียนทุกท่านนะครับว่าประเด็นเรื่องความมั่นคงเลยไปกลายเป็นโจทย์ใหญ่สำหรับพวกเราแล้ววันนี้ครับได้รับเกียรติจากทางกองกำลังนเรศวรท่านเสนาธิการมาเองเลยนะครับท่านเอกประสานพี่ประสานครับผมอยากจะทราบนิดหนึ่งว่าในส่วนบทบาททางการทหารกับความมั่นคงนะครับหนักใจไหมฮะกับจังหวัดตากที่จะต้องเปิดตลาดการค้าหลากหลายจะต้องมีแรงงานไหลไปไหลมาตลอดเวลาทุกวันเนี่ยผมเห็นทหารไปยืนรอเต็มไปหมดเลยเหนื่อยใจไหมครับเรามีแผนในการดำเนินการอย่างไรบ้าง
ครับ <coughs> ขอบคุณนะครับ เรียนผู้อำนวยการคณาจารย์นักศึกษาทุกท่านครับ ก่อนอื่นต้องตอบคำถามผู้อำนวยการก่อนนะครับว่า ปัญหาพื้นที่ชายแดนจังหวัดตากโดยเฉพาะปัญหาด้านความมั่นคงเนี่ยเป็นปัญหา ในจังหวัดตากมีมีเยอะมากนะครับ หลายกระทรวงทบวงกรมเนี่ยได้มาศึกษาชายแดนจังหวัดตากนะครับ ที่แตกต่างจากพื้นที่อื่นก็คือเรื่องประมงเพราะว่าจังหวัดตากเรานั้นติดทะเลนะครับ ส่วนใหญ่จะก็มาศึกษาครับมารับทราบข้อมูลแต่ยังไม่ได้มีการแก้ปัญหาเป็นรูปธรรมโดยเฉพาะเรื่องปัญหาแรงงานนะครับเพราะว่าในพื้นที่นั้นบางทีมันแก้ไม่ได้มันต้องไปแก้ระดับชาติหรือระดับนโยบาย นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดนั้นผมจะชี้แจงให้ทราบต่อไปนะครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตแนะนำสักนิดนะครับว่ากองกำลังนเรศวรเนี่ยเป็นหน่วยป้องกันชายแดนนะครับ รับผิดชอบสองจังหวัดก็คือจังหวัดตากและจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับเป็นหน่วย ขึ้นตรงกับศูนย์ปฏิบัติการกองทัพที่สามที่ท่านไปที่กองทัพที่สามมาแล้วนะครับเรารับผิดชอบสองจังหวัดพื้นที่รับผิดชอบเก้าร้อยแปดสิบเจ็ดกิโลเมตรนะครับพื้นที่จังหวัดตากเนี่ยห้าร้อยกว่าห้าร้อยสามสิบสามซึ่งถ้าบวกตามระยะทางจากกรุงเทพมาแม่สอด พื้นที่รับผิดชอบเรายาวกว่าครับ ถ้าเราเอากำลัง ทหารตำรวจทหารพรานมาเรียงกันเนี่ยมายืน รับผิดชอบพื้นที่เนี่ยคงต้องใช้กำลังมหาศาลนะครับเนื่องจากว่าพื้นที่เราค่อนข้างกว้างนะครับตอนนี้เราก็อาศัยกำลังส่วนอื่นเช่นกำลังประชาชนมีการฝึกอบรมชาวบ้าน ที่อยู่ตามแนวชายแดน นะครับ สำหรับ พื้นที่ชายแดนจังหวัดตากผมจะเล่าให้ฟังนิดว่าที่ท่านเดินทางมาแล้วก็มาอยู่ในพื้นที่นะครับผ่านมาก็เป็นเทือกเขาถนนธงชัยนะครับ ซึ่งลากยาวไปเลยนะครับไปเทียบกับคาบเกี่ยวกับเทือกเขาตะนาวศรีนะครับฝั่งพม่าเป็นเทือกเขาดาวหน้าตรงกลางเนี่ยเป็นแอ่งกระทะนะครับเป็นแอ่งกระทะก็คือมีแม่น้ำเมยเป็นเส้นกั้นเขตแดน แม่น้ำเมยเนี่ยแตกต่างจากแม่น้ำสายอื่นคือจะไหลจากใต้ขึ้นสู่เหนือไปบรรจบกับแม่น้ำสารวิน ที่บ้านแม่สามแลบอำเภอสบเมยแล้วก็ไหลเข้าไปสู่เขตพม่านะครับก็เป็นแม่น้ำสายหลักสายหนึ่งที่มีความสำคัญของประเทศพม่าเขานะครับไปไหลลงที่แถวแม่ละแมงนะครับ สำหรับแม่น้ำเมยเนี่ย เส้นชายแดนเราเราจะแบ่งด้วย ตลิ่งนะครับฝั่งต่อฝั่งไม่เหมือนกับแม่น้ำโขงทางด้านลาวก็จะใช้ร่องน้ำลึกเพราะฉะนั้น ก็ที่ผ่านมาก็จะมีปัญหาเรื่องการสร้างเขื่อนสร้างหลักรอ นะครับ ก็ สำหรับพื้นที่ชายแดนจังหวัดตากเราแบ่งกันเส้นชายแดนเราจะแบ่งด้วยทั้งพื้นดินแล้วก็น้ำตามสันเขาซึ่งปัญหาตรงนี้ก็มีปัญหาเกี่ยวเรื่องเส้นชายแดนเรื่องการกัดเซาะเรื่อง ซึ่งรายละเอียดผมจะเรียนให้ทราบต่อไปนะครับ สำหรับใน พื้นที่ซีกชายแดนนั้นจะมีเส้นทางหลักเข้าสู่เขตด้านตะวันออกก็คือด้านจังหวัดตากก็มีสองสองเส้นทางนะครับก็คือเส้นทางจากแม่สอดไปตากที่ท่านเดินทางผ่านมาแล้วก็อีกเส้นทางหนึ่งก็คือแม่ระมาดบ้านตาก แล้วก็มีเส้นขนานตามแนวชายแดนนะครับอีกหนึ่งเส้นเป็นเส้นทางสายหลักเลียบตามแนวชายแดน นะครับ ถ้าท่านได้ศึกษาประวัติศาสตร์ สมัยก่อนนะครับเส้น จะมีช่องทางหนึ่งก็คือช่องทางด่านแม่ละเมาซึ่งอยู่ในพื้นที่จังหวัดตากเป็นเส้นทางเดินทัพสมัยก่อนนะครับซึ่งตัว อำเภอท่าสองยางซึ่งห่างจากอำเภอแม่สอดไปประมาณร้อยกว่ากิโลขึ้นไปทางเหนือเนี่ยจะเป็นช่องทางหนึ่งที่ห่างจากกรุงย่างกุ้งประมาณสองร้อยกว่ากิโลซึ่งคาดว่าจะเป็นเส้นทางหนึ่งที่ใช้ในการเดินทัพเพื่อไปสู่มะละแมงแล้วก็หงสาวดีหงสาวดีก็คือเมืองพะโคนะครับแล้วก็มะละแมงมะละแมงก็คือ มะลำไยหรือมะลำเลิงชื่อเดียวกันนะครับ ส่วนทางด้านอำเภอแม่สอดถ้าคาบเกี่ยวไปฝั่งพม่าคือเมียวดีไปกอกะเล็กนะครับไปกอกะเล็กแล้วไป มะละแมงไปผาอันผาอันนี่เมืองหลวงของรัฐกะเหรี่ยง นะครับแล้วก็ไปหงสาวดีแล้วก็ไปย่างกุ้ง นะครับตรงนี้เนี่ยห่างจากชายแดน แม่สอดไปประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกิโล เป็น เป็นไปสู่ทะเลนะครับเห็นว่าจะมีอาหารทะเลเนี่ยข้ามมาทางฝั่งจากฝั่งพม่าเนี่ยข้าง ช่องทางจุดผ่านแดนถาวรเข้ามาฝั่งไทยเยอะนะครับเนื่องจากว่าตรงนี้มันร้อยกว่ากิโลแค่นั้นเอง นะครับ ตามแนวชายแดนมีช่องทางท่าข้ามค่อนข้างเยอะครับแต่พื้นที่ทั้งสองจังหวัดจะมีจุดผ่านแดนถาวรจุดเดียวครับคือสะพานมิตรภาพไทยพม่านะครับที่ท่านข้ามไปเมื่อวานนี้มีจุดเดียวปกติแล้วเราจะใช้ในการขนส่งสินค้าหรือว่าข้ามไปข้ามมานะครับปัจจุบันนี้สะพานมิตรภาพไทยพม่าสร้างมานานตั้งแต่ปี สี่สิบ นะครับแล้วก็หยุด ตอนนี้ดำเนินการซ่อมนะครับเพื่อให้รถบรรทุกขนาดใหญ่สามารถข้ามไปได้กับอีกทางหนึ่งก็คือตอนนี้มีการ ที่ว่าจะสร้างสะพานแห่งที่สองนะครับซึ่งเหนือจากสะพานเดิมไปประมาณเกือบสิบโลนะครับ เห็นว่า นอกจากสินค้าจะผ่านบนสะพานปัจจุบันนี้ผ่านแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นะครับเนื่องจากว่าสะพานอาจจะรับน้ำหนักไม่ได้อีกอันนี้ก็คือเกี่ยวเรื่อง สินค้าบางรายการที่พม่าห้ามนำเข้าประเทศนะครับซึ่งเดิมไว้กำหนดสิบห้ารายการตอนนี้ยกเลิกไปแล้วแปดเหลือเจ็ดรายการก็มีการนำข้ามตามท่าส่งสินค้าในพื้นที่อำเภอแม่ละมาดและแม่สอดมีอยู่สามสิบสามท่านะครับ สามสิบสามท่าซึ่งเป็นนี้ก็มีการข้ามมาตามท่าเป็นส่วนใหญ่นะครับประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับปัญหาที่กระทบกับด้านความมั่นคงนะครับที่ส่งผลกระทบนะครับ ปัญหาแรกก็คือเรื่องจากการสู้รบนะครับ การสู้รบเนี่ยก็คือจากการที่ อังกฤษได้ถอนกำลังออกไปแล้วมีการทำสนธิสัญญาปางหลวงนะครับแล้วให้ต้องการให้พม่าเนี่ยมีการปกครองโดยแต่ละรัฐแยกปกครองตัวเองนะครับปรากฏว่ามีการยึดอำนาจโดย นายพลเนวินแล้วก็มีการประหารกันแล้วก็เสร็จแล้วก็ มียึดอำนาจแล้วรัฐบาลพม่าก็มาปกครองประเทศซึ่งมีการเรียกร้องและต่อสู้กันมาจนถึงเกือบปัจจุบันนะครับ ก็มีการสู้รบมาตลอด ปัจจุบันนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงมีการเลือกตั้งทำให้การสู้รบนั้นลดน้อยลงไปนะครับก็เป็นการเจรจาปรองดองเพื่อสันติภาพนะครับ จากการสู้รบดังกล่าวเนี่ยก็ส่งผลให้มีราษฎรพม่าเนี่ยเข้ามาสู่ในเขตไทยตั้งแต่ปีสองเจ็ดนะครับ ปีสองเจ็ดปัจจุบันนี้เราได้ควบคุมดูแลโดยกระทรวงมหาดไทย ในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนมีสี่แห่งจังหวัดตากเนี่ยมีสามแห่ง รวมแล้วแสนกว่าคน นะครับ สมช กำหนดว่าให้ใช้ชื่อว่าพื้นที่พักพิงชั่วคราวเพื่อว่า จะได้มาอยู่ชั่วคราวสัก สองสาม ปีคงกลับนะครับเขามาอยู่ตั้งแต่ปีสองเจ็ดแล้วมาอยู่จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ยี่สิบแปดปีนะครับก็ยังไม่กลับเลยครับก็ยังไม่รู้ว่ามีทีท่าว่าจะกลับหรือเปล่านะครับบางคนเนี่ยยังไม่เคยไปย่างกุ้งยังไม่เคยไปพม่าเลยนะครับก็ ตอนตอนนี้นะครับ ก็มีการ ดำเนินการต่อกลุ่มดังกล่าวมีการเจรจากันพูดคุยเพื่อว่า อนาคตต่อไปเขาต้องเดินทางกลับประเทศของเขานะครับ ประเทศที่สามเนี่ยรับไปแล้วนะครับหกหมื่นคน นะครับจริงๆจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเทียบแต่ละพื้นที่พักพิงแต่ละแห่งเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ สองหมื่น สามหมื่น คนแห่งที่ใหญ่ที่สุดก็คือพื้นที่แม่หละอยู่อำเภอท่าน้ำยางห่างจากนี้ไปประมาณห้าสิบโลนะครับมี อยู่ในพื้นที่พักพิงเนี่ยมีฐานะเป็นผู้ลี้ภัยประมาณ สองหมื่น คนแต่แฝงก็คือไม่มีฐานะเนี่ยรอลงทะเบียนอีก สองหมื่น คนเกือบเท่าตัวรวมแล้วประมาณ ห้าหมื่น นะครับปกติถ้าไปประเทศที่สามเนี่ย หกหมื่น คนเนี่ยน่าจะหายไปสักแห่งแล้ว นะครับปรากฏว่ามีขบวนการที่ แอบแฝงเข้ามาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าอยู่ในพื้นที่พักพิงนั้นมันมีองค์กร เอ็น จี โอ ต่างๆมาดูแลเรื่องเครื่องอุปโภคบริโภคการปฐมพยาบาลการรักษาพยาบาลต่างๆก็สุขสบายนะครับ ก็มีการอยู่กันมากขึ้นนะครับประกอบกับ การเกิดการวางแผนครอบครัวเนี่ยไม่ค่อยได้ผลเท่าที่ควร นะครับเพราะว่าอาจจะเป็นนโยบายของทาง รัฐกะเหรี่ยงส่วนใหญ่คนที่มาอยู่ในพื้นที่ก็คือคนกะเหรี่ยงนะครับอาจต้องการให้เพิ่มประชากรมากขึ้น นะครับสถิติการเกิดก็ประมาณร้อยคนต่อเดือนนะครับตายนี่ไม่ถึงสิบคน นะ ก็ทำให้มีประชากรมากขึ้นเพราะว่าปกติเนี่ย ถึงเวลาเขามีอาหารมีอะไร เอ็น จี โอ มาแจกของอะไรมอบของให้เขาไม่ต้องไปทำงานอย่างอื่นเลยถึงเวลามีหน้าที่ผลิตลูกกันอย่างเดียวก็ทำให้มีประชากรมากขึ้นอาจจะเป็นปัจจัยส่วนหนึ่งนะครับ ก็ ตอนนี้ก็เป็นเป็นปัญหาตอนนี้ก็มีการสำรวจกันว่า ไปประเทศที่สามแล้ว หกหมื่นคน เหลืออีกสองช้อยเพราะว่าต่อไปเนี่ยสิบห้าประเทศที่ไปเนี่ยเขาจะปิดรับแล้ว ก็เหลือแต่สองช้อยก็คือไปกับประเทศพม่ากับอยู่ประเทศไทย นะครับก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องการกลับประเทศพม่าแต่ตอนนี้ก็ดูแลเรื่องความปลอดภัยแล้วก็พื้นที่ทำกินอาชีพนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ทาง ยู เอ็น เอช ซี อาร์ เนี่ยได้ ได้ประสานงานกับทางมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงเข้ามาดำเนินการสำรวจอาชีพแล้วก็จะมีการแนะนำไปดูงานแล้วก็เสร็จแล้วก็เตรียมคุยกับทางฝ่ายพม่าเพื่อจะเตรียมพื้นที่รองรับ นะครับ ก็อีกส่วนหนึ่งที่ไม่อยากไปนะครับมีเพราะว่าที่ไม่อยากไปเพราะว่ายังไม่รู้เลยประเทศพม่าเป็นยังไงเพราะยังเพราะยังไม่เคยบางคนไม่เคยข้ามไปอยู่พม่าอยู่แต่ประเทศไทยอย่างเดียวและอยู่อีกอย่างนี้อยู่ในพื้นที่พิงมันค่อนข้างสบาย นะครับ ก็ตอนนี้ปัญหานี้เนี่ยคิดว่าอีกประมาณสักสองสามปีเนี่ยน่าจะ หมดไปนะครับคาดหวังไว้อย่างนั้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับรัฐบาลไทยคุยกับรัฐบาลพม่าปัญหาที่เราแบกรับมานานพอสมควรซึ่งผู้ลี้ภัยเนี่ยก็ส่งผลกระทบเสร็จออกไปลักลอบตัดไม้ ไป ขายแรงงานบางคนอยู่ในพื้นที่พิงยังไปทำงานในกรุงเทพก็มีมีบัตรแรงงาน นะครับ หรือว่าไปสร้างปัญหาต่างๆให้กับชุมชนที่อยู่ใกล้ๆ นะครับ อันนี้คือปัญหาแรกนะครับปัญหาที่สองก็คือปัญหาเรื่องแรงงานนะครับมันคาบเกี่ยวกัน นะครับแรงงานเนี่ย ตรงนี้เนี่ยสมัยก่อนสมัย อดีตนายกชาติชายนะที่ส่งเสริมให้ต้องการให้มาตั้งโรงงานที่ตามแนวชายแดนเพื่อว่าโรงงานราคาถูกแล้วก็จะได้ใช้ประโยชน์ได้ นะครับ ตอนหลังๆมารัฐบาลนโยบายรัฐบาลเริ่มเปลี่ยนแปลงไปก็มีการแรงงานเนี่ยก็ทะลักเข้าไปทำงานในเขตกรุงเทพและปริมณฑล นะครับ เดิมเนี่ยของก่อนที่รัฐบาลจะประกาศค่าแรงพื้นที่จังหวัดตากเนี่ยสองร้อยยี่สิบหกนะครับแล้วกรุงเทพสามร้อยคนก็ทะลักเข้าไปทำงานข้างในกันเยอะมากนะครับ แรงงานตามแนวโรงงานตามแนวชายแดนก็เลยขาดก็ส่งปัญหา นะครับ และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือแรงงานที่ไปเช้าเย็นกลับนะครับไปเช้าเย็นกลับก็คือบ้านที่อยู่แถวเมียวดีแถวนี้เขาไม่สามารถมาเสีย สองพัน สามพัน เพื่อเหมือนกับแรงงานในกรุงเทพคงเป็นไม่ได้นะครับก็มีการจ้างแรงงานอาจจะมีเถื่อนบ้างไม่เถื่อนบ้างนะครับอันนี้ นี่คือกลุ่มที่สองนะครับอีกกลุ่มนึงก็คือแรงงานภาคเกษตรนะครับก็คือเยอะมากในพื้นที่ชายแดนนะครับเพราะว่ามีการเพาะปลูกพืชไร่กันแล้วก็ทำสวนอะไรต่างทั้งสามอำเภอแม่ละมาดพบพระและก็แม่สอดนะครับพวกนี้ก็คงไม่สามารถที่จะมาจดทะเบียนแรงงานเป็นแรงงานมีใบอนุญาตทำงานคงเป็นไปไม่ได้ซึ่งอันนี้เนี่ยทางจังหวัดตากเนี่ยก็เสนอปัญหาไปให้กับทางส่วนที่เกี่ยวข้องแล้วนะครับทางฝ่ายทหารก็เช่นเดียวกันก็เคยเสนอทางกระทรวงแรงงานไป ก็ยังไม่มีการแก้ไขเป็นรูปเป็นรูปธรรม นะครับ ก็ยังปัจจุบันนี้ก็ยังมีกระบวนการที่ลักลอบเข้าไปขายแรงงานในเขตภายในมีหลายๆวิธีนะครับมีการขโมยแรงงานกันมีใบอนุญาตทำงานเสร็จแล้วก็มีการขโมยแรงงานกัน นะครับ ปกติแล้วเนี่ยการเคลื่อนย้ายแรงงานเนี่ยต้องมีใบอนุญาตจากผู้ว่าผู้อนุมัติในการอนุญาตเคลื่อนย้ายแรงงานนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ มีการสวมสิทธิ์บางที แจ้งชื่อมาจากส่วนกลางว่ามีนั่งรถตู้มาแต่ไม่มีตัวคนมามีแต่ชื่อมาแต่ว่าคนเอาขโมยแรงงานเข้าไปสวมก็มี นะครับซึ่งทางสภาอุตสาหกรรมก็ประสานกันโดยตลอดเพื่อให้ตรวจสอบ หลักฐานแล้วก็ดูหน้าด้วยนะครับก็ก็ก็ช่วยแก้ปัญหาได้ระดับหนึ่งนอกจากนี้แล้วยังมีแรงงานประเภท อ้อมผ่านด่านนะครับหรือว่าแอบไปในรถนะครับเคยมีจับได้สูงสุดเนี่ยยี่สิบสี่คนรถโตโยต้าวีโก้เนี่ยครับยี่สิบสี่คนนั่งข้างหน้าสิบเจ็ดคน อัดไปเนี่ยสิบเจ็ดคนนะครับเอาเบาะที่นั่งออกหมดเลยยกเว้นคนขับอย่างเดียวที่เหลือนั่งไว้ข้างหน้าสิบเจ็ดคนผ้าคลุมนะครับไอ้ข้างหลังนอนราบเอาผ้าคลุมเจ็ดคนยี่สิบสี่คนจับได้ครับ นะครับ ก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าแรงงานเนี่ย คนทำเนี่ย ได้ค่าหัวเนี่ยค่าจ้างหมื่นห้าถึงสองหมื่นนะครับก็ไปสิบคนก็คุ้มแล้วครับ นะครับแต่ถ้าไปทำค้ายาเสพติดนะครับโทษหนักนะครับเพราะว่าแรงงานเนี่ยถ้าถ้าถูกจับได้ ก็แค่ถูกปรับ นะครับบางที ระหว่างรอตัดสินประกันตัวออกมาทำผิดใหม่ได้อีกอย่างเงี้ยนะครับ ก็นี่คือปัญหาแรงงานนะครับสำหรับปัญหาเรื่องยาเสพติดครับยาเสพติดเนี่ย ก็ยังโชคดีนะครับว่าพื้นที่ทางชายด้านชายแดนด้านจังหวัดตากนะครับ ไม่ปรากฏว่าเป็นแหล่งผลิตนะครับแหล่งผลิตนี่ขนาดใหญ่ยังไม่มีเหมือนทางด้านตรงข้ามจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะแม่ฮ่องสอนเนี่ยมีแหล่งผลิต นะครับเชียงใหม่เชียงราย ครับแต่ว่าเส้นทางที่แม่ฮ่องสอนเนี่ยค่อนข้างจำกัดแล้วก็ มีการเดินทางค่อนข้างยากลำบาก นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มผู้ผลิตก็พยายามที่จะ ขนขนย้ายเนี่ยหลังจากผลิตแล้วเนี่ยก็พยายามพยายามที่จะลักลอบเข้ามาสู่เขตไทยก็ทางด้านไปด้านด้านเชียงใหม่เชียงรายเป็นหลักนะครับ สำหรับพื้นที่จังหวัดตากก็ มีเป็นรายย่อยนะครับรายย่อยก็กำลังตรวจสอบอยู่ว่าที่มาของยามาจากไหนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วที่ผ่านมาก็คือ ที่ตรวจพบก็ขนมาจากเชียงใหม่เชียงรายแล้วมาจุดพักยาที่ตากแล้วก็กระจาย นะครับ อีกกลุ่มกระบวนการหนึ่งก็คือคนม้งที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย พบพระแม่สอดเนี่ยครับบางหมู่บ้านก็คือออกไปทำผิดที่อื่นนะเห็นว่าทำผิดที่อื่นแล้วก็ถูกจับนะครับ สำหรับแหล่งที่มีการซื้อขายกันมากก็คือตลาดริมเมยผมทราบว่าท่านไปเมื่อวานนี้นะครับตรงนี้เนี่ยเป็นแหล่งที่จับได้เกือบทุกวันครับแต่จับรายย่อยพวกนักท่องเที่ยวพวกคนที่รู้เนี่ยในขาที่พวกเสพยาเนี่ยก็จะมาที่ตลาดริมเมยกันแล้วก็มาซื้อนะครับ เรา ที่เราจับได้เนี่ยเราพยายามจะใช้วิธีการที่จะจับคนคนขายครับ จับไม่ได้นาทีคนขาย ถ้าท่านไปที่เมยท่านจะเห็นทางเดินเลียบริมเมยนะครับ แล้วข้างล่างมันมีโพรงข้างล่างครับ เวลาเรา เราจับได้เนี่ยเราจับได้เพราะไอ้คนที่มาซื้อไอ้คนขายเนี่ยเวลาไม่เห็นหน้านะครับมันโผล่ยื่นมือมาอย่างเดียวแล้วก็ส่งมือส่ง ส่งมือไอ้ส่งยาให้ไอ้คนคนที่มาซื้อข้างบนนะครับ เราพยายามจะใช้กล้องวงจรปิดติดทั่วเลยนะครับแถวตลาดริมเมยแต่ยังจับไอ้คนคนขายไม่ได้ยกเว้นมันทะเลาะกันเอง นะครับ ก็เป็นรายย่อยครับ นอกจากนี้แล้วก็จะมีสินค้าอื่นที่มันแอบแฝงมาขายด้วยนะพวกบุหรี่เนี่ยไม่ไม่ไม่ควรให้ซื้อครับเพราะว่าเชื้อราเหล้าเนี่ยเหมือนกันแวก้าครับเคยซื้อมีบางคนเคยซื้อไปกินแล้วน็อกตายนะครับอย่าไปทดลองนะครับมีครับแวก้ามีขาย ครับ สำหรับปัญหาอื่นนะครับ เรื่อง อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเส้นเขตแดนครับ นะ ของชายแดนทางด้านจังหวัดตากกับแม่ฮ่องสอนเนี่ยไม่รุนแรงเหมือนกับทางด้าน เขมรด้านภาคอีสานนะครับเพราะว่าตรงนั้นมีเขาวิหารจอตรงนี้เนี่ยยังไม่มีปัญหาเนื่องจากว่าในพื้นที่ตรงข้ามของจังหวัดตากก็คือรัฐกะเหรี่ยง นะครับรัฐกะเหรี่ยงแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วจะมีชนกลุ่มน้อยอยู่ ครอบครองพื้นที่อยู่นะครับพม่ายังบางพื้นที่ยังเข้าไม่ถึง นะครับแล้วก็ของเรา ก็ ควบคุมพื้นที่ได้ตลอดแนวชายแดนนะครับ บางพื้นที่ที่จะมีปัญหา ที่แผนที่ไม่ตรงกันพม่าเนี่ยใช้แผนที่แบบอังกฤษนะครับ ของเราก็ใช้อีกระบบหนึ่งก็ไม่ตรงกับบางพื้นที่ที่จะมีปัญหาเราก็ไปตั้งหมู่บ้านก็เลยนะครับ ทำหมู่บ้านอยู่แล้วก็ แล้วเพื่อไม่ให้ลดปัญหาเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นนะครับสำหรับ พื้นที่ที่มีปัญหาชัดเจนตอนนี้อยู่ระหว่างรอการแก้ไขนะครับเนื่องจากถูกกระแสน้ำตัดขาดก็มีจุดหลักๆก็มีที่ คอกช้างเผือกนะครับถูกกระแสน้ำตัดขาดตรงนี้ประมาณเจ็ดสิบไร่นะครับก็คือพื้นที่ฝั่งพม่าถูก กระแสน้ำตัดขาดแต่ว่าเนื้อเนื้อเนื้อพื้นดินเนี่ยมันมาติดกับฝั่งเรา นะครับพม่าก็แสดงความเป็นเจ้าของก็คือ ให้เอาทหารมาตั้งเป็นป้อมยามอยู่ดูแลพื้นที่ปักธงชาติแล้วก็ให้คนพม่ามาทำกินอันนี้แค่เจ็ดสิบไร่เหนือสะพานมิตรภาพพม่าไปมาสักสองโลนะครับแต่พื้นที่ของเราเนี่ยที่ถูกตัดขาดเช่นเดียวกันอันนั้นสามร้อยสี่สิบไร่ที่แม่กวนเกณฑ์ห่างจากนี้ไปประมาณสักยี่สิบโลนะครับสามร้อยสี่สิบไร่ก็เช่นเดียวกันเราก็เอากำลังทหารไปอยู่ในพื้นที่ทำกินตรงนี้แล้วก็เสร็จแล้วก็ให้ชาวบ้านไปทำกินนะครับเนื้อแผ่นดินเนี่ยติดไปกับฝั่งพม่าหมดแล้วตรงนี้เคยทั้งสองฝ่ายเคยจะเอารถแมคโครไปขุดเพื่อให้ร่องน้ำเดิมมันไหลน้ำเดิมไหลตามร่องน้ำเดิมปรากฏว่าทางฝ่ายอีกต่างฝ่ายต่างท้วงกันเพราะว่าต้องเอาแผนที่มากางนะครับแล้วก็ดูเส้นทางเดิม นะครับ ปัญหาตรงนี้ยังแก้ในระดับพื้นที่เนี่ยแก้ไขปัญหากันได้ไม่มีผลกระทบอะไรสามารถเจรจาต่อรองกันได้ก็คือให้รอระดับให้ระดับ ส่วนที่เกี่ยวข้องระดับบนมาพูดคุยกัน นะครับ ครับ สำหรับปัญหาที่สำคัญก็คงคงมีอยู่ สามสี่ ปัญหานะครับนอกจากนี้แล้วยังมีปัญหาเรื่องการโจรกรรมรถยนต์ข้ามแดนนะครับ นะมีโจรกรรมรถยนต์ข้ามแดนชายแดนติดกันนะครับการค้าอาวุธสงครามก็มีครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกลุ่มชนกลุ่มน้อยเนี่ยไม่ได้มีการสู้รบกับ ฐานพม่าแล้วก็พยายามที่สร้างกำลัง ฐานอำนาจของตัวเองนะครับ และอย่างนี้แต่ละกลุ่มนั้นเลี้ยงตัวเองครับรัฐบาลพม่าไม่ได้มาสนับสนุนให้งบประมาณมาสรรหาอาวุธหรือดูแลชาวบ้านดูแลอะไรคือเลี้ยงตัวเองเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมีรายได้ต้องหารายได้รายได้ก็จากเนี่ยคนไทยเราเนี่ยข้ามไปทำแร่เหล็กแร่พวงแร่สังกะสีฝั่งพม่าก็เสียภาษีเหมือนกับเช่นเดียวกันก็คืออยากไป ทำเส้นทางบริษัทสีแสงการโยธาที่ทำเส้นทางอยู่ตอนนี้ ไปพื้นที่ตรงไหนที่เป็นเป็นพื้นที่อิทธิพลของกลุ่มไหนก็ต้องเสียอะไรค่าคุ้มครองแบบนั้นนะครับ นะครับ ก็เลี้ยงตัวเองนะครับรวมถึงช่องทางท่าข้ามที่มันเกิดเยอะๆทำไมไม่ข้ามสินค้าทำไมไม่ข้ามบนสะพานมี ท่าส่งสินค้าเยอะก็ พวกนี้เนี่ย ชนกลุ่มน้อยเขามีคนดูแลตามท่าอยู่เขาก็ต้องมีผลประโยชน์จากจากนี้ นะครับ เพราะเคยมี รัฐบาลจากเนปิดอร์ส่งคนมาดูว่าเอ๊ะทำไมสินค้าข้ามไปฝั่งพม่าตั้งเยอะแยะ สามสี่หมื่นล้านต่อปีแต่ทำไมเก็บภาษีเข้ารัฐได้น้อยจัง ก็คือเกิดจากการที่เนี่ยชนกลุ่มน้อยก็ดูแลตามนั้นเพราะมันไม่สินค้าไม่ได้ส่งบนสะพานทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับ ในในขั้นต้นผมก็นำเรียนเกี่ยวกับปัญหาที่กระทบกับความมั่นคง มีมีเพียงเท่านี้ก่อนครับ
นี่แค่ผิวๆนะฮะ ผิวๆนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเนี่ยนะผมจะขออนุญาตทั้งสามท่านเจาะลึกลงไปในแต่ละประเด็นนะครับเพราะว่าภาพรวมทั้งหมดเลยในแง่ของการที่เราจะต้องเตรียมความพร้อมรองรับสู่การแข่งขันเนี่ยจะเป็นประเด็นหลักนะครับแล้วก็เรื่องเหล่านี้เนี่ยทุนมนุษย์ไทยเราเนี่ยขาด ขาดตั้งแต่เรื่องของ scientific thinking ลงไปเลยก็คือเรื่องความคิดต่างๆหลากหลายนะครับและความรอบรู้ที่ทางภาครัฐจะบูรณาการให้เนี่ยมันไม่ต่อเนื่องเมื่อไม่ต่อเนื่องเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เกิดเป็นปัญหาความไม่พร้อมเกิดขึ้นทันทีโดยเฉพาะเรื่องของทุนมนุษย์นะครับความไม่พร้อมเรื่องของการที่เราขยายความคิดในแง่ของการปรับค่าจ้างค่าแรงด้วยนะครับปกติเนี่ยทางจังหวัดตากเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะเป็นจังหวัดหนึ่งในอีกหลายๆจังหวัดที่อยู่ในเกณฑ์ค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยไม่ได้สูงมากมายนะแต่พอ ขยับตัวเลขขึ้นมาค่อนข้างจะสูงมโหฬารเลยเนี่ยนะครับ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่พอนะฮะยังขยับเพิ่มขึ้นมาอีกสองระลอกนะครับแล้วผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าเป็นความหนักใจทุกภาคส่วนนะครับแต่หลายภาคส่วนโดยเฉพาะภาคราชการบอกว่าโอเคงั้นการันตีที่ หมื่นห้าพัน บาทนะครับแต่ภาคเอกชนบางส่วนเนี่ยนะครับไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะเกิดเหล่านี้เกิดขึ้นจะเลยกลายเป็นประเด็นว่าตกลงเราจะประคองธุรกิจอยู่ได้หรือไม่อย่างไรโดยเฉพาะของสภาอุตสาหกรรมหอการค้านี่กระทบแน่นอนผมเชื่อว่าหลักการเหล่านี้มีผลกระทบแล้วมันก็เลยส่งผลกระทบในฐานเรื่องของแรงงานข้ามชาติเข้ามาเกี่ยวข้องทันทีนะครับท่านครับอันนี้เฉพาะในพม่าส่วนเดียวนะฮะเราไม่ได้พูดถึงที่กัมพูชาที่มีเขตชายแดนที่ติดกับทะเลที่ขาดแรงงานเรื่องของประมงมากเลยนะครับเอาละครับเพื่อขออนุญาตที่จะขยายความลงไปลึกเลยในฐานะของเอ่อท่านรองนายกเทศมนตรีด้วยนะครับและสำคัญยิ่งคือเป็นรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยด้วยเป็นประธานกิตติมศักดิ์ของจังหวัดตากด้วยนะฮะพี่อำนาจเราเนี่ยอยากจะเรียนถามพี่อำนาจนิดหนึ่งครับ ในเมื่อการปรับค่าจ้างค่าแรงเนี่ยขยับมาตั้งสามร้อยเป็นสามร้อยแล้วนะฮะแล้วยังไม่พอนะฮะมันคงไม่ได้อยู่แค่สามร้อยแน่นอนผมมีความเชื่ออย่างนั้นนะครับปัจจุบันเนี่ยมีการย้ายฐานแรงงานไหมฮะ หรือต่อไปในตากเราเนี่ยอาจจะต้องย้ายขยับไปอยู่ที่พม่า เพราะคุณซูจีเข้ามาตูมปุ๊บประเด็นส่วนหนึ่งเกิดขึ้นเลยก็คือแรงงานบางส่วนจะกลับประเทศ นะครับแล้วก็มีการเปิดกว้างด้วยนะนะครับน้ำท่วมปทุมธานีอยุธยานนทบุรีกรุงเทพผลกระทบ เพราะส่วนหนึ่งต้องย้ายฐานแรงงานไปอยู่โคราชนั้นแรงงานบางส่วนก็ต้องออกจากงาน อยากเรียนถามท่านนิดหนึ่งนะฮะว่าในจังหวัดตากมีกระบวนการอะไรหรือจะมีวิธีการไหนที่จะทำให้ทุนมนุษย์ของไทยเราสามารถแข่งขันทั้งสองประเทศได้แล้วเป็นการแข่งขันระดับถาวรครับ
ครับก็เรียน <laughs> เจาะลึกวงการนะครับผมเองและประธานหอการค้าเองเนี่ยก็ทำงานคู่กันมาตลอดนะครับท่านก็ดูในเรื่องของการค้าพาณิชย์ผมก็ดูเรื่องของการลงทุนการ การพัฒนาเชื่อมโยง ผมเรียนนี้ครับว่าถ้ามองโดยผิวเผินเนี่ยเมื่อกี้นะครับท่าน เสนาธิการกองกำลังนเรศวรก็ได้พูดไปแล้วว่าถ้ามองโดยภาพของ demand supply ปกติเนี่ยนะครับ สามร้อยบาทเนี่ย แน่นอนครับในช่วงเบื้องต้นก็ไม่มีผลกระทบเท่าที่คุยเป็นนโยบายของภาครัฐทางการเมือง นะครับทางภาคภาคอุตสาหกรรมบอบช้ำพอสมควรเหมือนกัน นะครับหลายท่านที่มาจากภาคภาคธุรกิจและมานั่งอยู่ในนี้ก็คงจะได้รับผลกระทบตรงนี้ไม่มากก็น้อย ต้องต้องต้องชี้ให้เห็นก่อนว่า ค่าแรงขั้นต่ำของเราเนี่ยระบบการจ้างแรงงานของประเทศไทยเนี่ยอาศัยเรื่องของค่าจ้างขั้นต่ำซึ่งอาศัยเวทีของไตรภาคีมาแต่ไหนแต่ไร นะครับเพราะฉะนั้นศักยภาพของของจังหวัดทั้งหมดในประเทศนะครับก็เป็นเรื่องของ supply chain นะครับเป็น supply chain ของอุตสาหกรรมใหญ่ นะครับเป็นสเกลที่เล็กๆนะครับ แต่ในส่วนในส่วนของอำเภอแม่สอดจังหวัดตากในศักยภาพของการลงทุนเนี่ยขณะนี้เรามีโรงงานอยู่ประมาณเจ็ดร้อยกว่าโรงนะครับจังหวัดตาก กระจุกอยู่ที่อำเภอแม่สอดอำเภอเดียวประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย โรงครับ แต่กระจัดกระจายไปทั่วเมือง โดยขาดการควบคุมนะครับ หรือว่าไม่มีกฎหมายที่จะไปอะไรตั้งแต่แรกนะครับ ก็เลยอาศัยพรบการจัดตั้งโรงงานของกระทรวงอุตสาหกรรมก็ต่างคนต่างตั้ง ซึ่งที่ดินแต่ก็ตั้งไปอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ผังเมืองนะครับ ซึ่งไม่บังคับ แรงงานอยู่ในระบบของเราขณะนี้ประมาณ หกหมื่น ครับ หกหมื่น คน นะครับ เป็นแรงหญิงงานหญิงมากกว่า ในส่วนของ หกเจ็ดหมื่น นี้ ซึ่งเป็นแรงงานในระบบรวมนอกระบบกับแรงงานที่เป็นแรงงานจ้างอิสระนะครับ ภาคเกษตร สองสามแสนได้นะครับ นี่ท่านผบคงคงยืนยันได้ ในเรื่องแรงงานพวกนี้นะครับ การไหลเวียนการเข้าไปสู่กรุงเทพมหานครในเมืองชั้นในเป็นเรื่องปกติครับ เรื่องปกติ ไม่งั้นถ้าเรื่องแรงงานต่างด้าวหลายท่านที่นั่งนี้คงคิดว่าแม่สอดเป็นเป็นอะไรครับ เป็นเมืองหน้าด่าน นะครับ ระนองเป็นเมืองท่า นะครับ แล้วก็สมุทรสาครเป็นเมืองหลวงของคนพม่าในประเทศไทย ก็มีอยู่สามเมืองเลยนะครับ หลายครั้งผมไปประชุมก็เพื่อนๆที่เป็นภาคอุตสาหกรรมบอกว่า เอ้ย มีเยอะเอาส่งมาบ้างดิ เอามาบ้างดิ อะไรทำนองนี้ อเมริกาเข้ามาข้างในบ้างสิ ซึ่งเราก็ไม่ได้ปิดกั้นนะครับ แต่เพียงแต่ระบบที่เราบอบช้ำที่ผ่านมาของพื้นที่เนี่ย ในฐานะผมทำงานอยู่หลาย หลายภาคส่วนนะครับ และมิติของพื้นที่เองผมก็ได้รับผลกระทบจากผู้ประกอบการพื้นที่เนี่ยนะครับ เข้าพื้นที่ทีนะอาจารย์นะก็ถูกผู้ประกอบการพื้นที่ด่าว่าเนี่ยไปอยู่ระดับประเทศไม่เห็นไปปกป้องอุตสาหกรรมพื้นที่ให้แรงงานเคลื่อนย้ายเข้าไปอะไรอย่างนี้เป็นต้น พอผมไปในส่วนกลางเพื่อนก็บอกว่าเอ้ยมึงเห็นแก่ตัวนะครับ ไปปักแรงงานว่าไม่ให้เข้ามา มันก็เป็นสร้างความลำบากใจพอสมควรเหมือนกัน ทีนี้ปัญหาของโรงงานภาคอุตสาหกรรมในการเลื่อนไหลเข้าไปชั้นในเนี่ยนะครับ ผมเรียนนี้ก่อนว่าที่ผ่านมาในการจดทะเบียนหรือการเข้าสู่ระบบของประเทศไทยเนี่ยใช้ระยะเวลาในการกำหนดการเข้าสู่ระบบ ซึ่งไม่เปิดโฟลว์เรื่องของการใช้แรงงานต่างด้าวอย่างนี้เป็นต้น การจดทะเบียนค่อนข้างจะมีอุปสรรคเยอะแยะมากมายนะครับ เกิดผลประโยชน์บนเส้นทางนี้